สวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้พี่นกจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเพจนะคะ โดยผ่านแอป บลิสเน็ตชูต แอปนี้ดีอย่างไรนะทุกคน แอปนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับการควบคุมเพจ นั่นหมายความว่าคุณสามารถตอบแชทกับลูกค้าได้ ตอบ inbox ได้ โปรโมทได้นะคะ อื่นๆได้มากมายแล้วก็ที่สำคัญคือดูหลังบ้านตัวเองได้ด้วยนะคะ ดูหลังบ้านดูอัลกอริทึมดู reach ดูการเติบโตนะทุกคนเป็นผลดีมาก คุณก็เปิดเข้าระบบ Facebook ของคุณนะคะ ก็พี่นกก็จะเข้า Facebook ของพี่นกนะคะทุกคน เมื่อเข้ามาถึงนะคะหน้าแรกเลยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีชื่อเรานะคะ มีเพื่อน มีกลุ่ม มีเพจ มี Marketplace นะ ก็ต่างๆมากมายนะคะทุกคน แล้วก็มีเพจเนี่ย นี่คือเพจของที่พี่นกสร้างนะ กดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีหลายเพจนะคะ นี่มีหลายเพจ หากินกับออนไลน์นะคะ มีหลายเพจ เป็นกลุ่มก็มี เพจก็มีโอเค เรามาเข้าเรื่องกัน ให้คุณกดมาที่ปุ่มนี้นะทุกคน ให้คุณเข้าไปที่เพจ เมื่อคุณเข้ามาที่เพจแล้วเนี่ย คุณก็จะเจอเพจของคุณเยอะแยะมากมายนะทุกคน อ่า ด้านนี้นะคะ มาเลย ทีนี้คุณจะไปเข้าเพจไหนนะ พี่นกก็จะไปที่คุณเบิร์ตหนึ่งร้อยไอเดียสร้างงานเสริมละกันนะพี่นกกดเข้าไป พอมาถึงนะทุกคน ก็จะมีกล่องข้อความตรงนี้นะ ถูกใจนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน มาเรามาคุยถึงสาระสำคัญด้านอื่นๆกันนะคะทุกคน อ่ะเราปิดเราปิดไปก่อน ปิดคลิปไปก่อนอืมในเพจเนี่ยก็จะมีร้านค้านะคะ พี่นกทำคลิปไว้แล้วนะทุกคน ถ้าใครมีสินค้าก็สามารถนำรูปภาพหรือไฟล์ภาพมาแปะตรงนี้ได้พร้อมกับราคานะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ นี่ เมื่อคุณมาถึงเพจใช่ไหม สิ่งที่พี่นกจะแนะนำคือแอปพลิเคชันเนี่ยคำว่าแอปพลิเคชันคือมันจะอยู่ในมือถือนะคะทุกคน ก็แป๊บหนึ่ง อัดหน้าจอให้คุณก่อนนะคะ นะเมื่อคุณดาวน์โหลดมานะคะเป็นแอป Business Suite นะ คุณดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย กดเข้าใช้งานนะคะก็จะถามล็อกอินโน่นนี่นั่นคุณก็กดเข้ามา พอกดเข้ามานะคะ สิ่งที่ทุกคนถามกันมาเยอะที่สุดนะคะทุกคน ก็คือการตอบ inbox ตอบยังไง เพราะว่าคนมีเพจเนี่ย ก็จะมีลูกเพจไหม แบบเช่นเพจขายของอย่างนี้นะ ก็จะมีแบบว่าลูกเพจทักมา ราคานี้เป็นยังไงสินค้านี้แบบไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ด้านแถบด้านล่างสุดเนี่ยคุณเห็นปุ่มสีแดงไหมเดี๋ยวพี่นกจะ mark ไว้นะคะ ตรงนี้คือการตอบคำถามของลูกค้าหรือตอบ inbox นะ ถ้ากดเข้าไปเนี่ยนะคะทุกคน ก็จะเจอลูกค้าเนี่ย เข้ามาแล้วสามารถแบบว่า ตอบคำถามลูกค้าได้เหมือนเราคุยกันกับ Messenger ปกติทั่วไปเลยนะคะ ถ้าคุณดาวน์โหลดแอปนี้มานะสำคัญคือทุกคนไม่มีแอปนี้นะคะทุกคนมันจะควบคุมเพจไม่ได้ คุณต้องมีแอปนี้ก่อนนะคะ อ่ะอย่างเช่นพี่นก ลูกค้าถามมานะ ประมาณนี้นะคะ ก็คันนี้ติดจองแล้วนะคะ เขาถามว่ารถเชียงรายใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ ก็ตอบเข้าไปว่า ลูกค้าเดิมเนี่ยเอามาขายให้คือเขามาจากฝางนะคะ ตอนนี้ก็ติดจองแล้วเห็นไหม อ่ะอีกคนนึง ส่งประมาณเท่าไหร่ครับ แบบนี้ใช่ไหมล่ะ พอปุ๊บเนาะอันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยก็คือ คนนี้แหละมาจองนะคะ สุภวิทย์นะคะ สุภวิทย์เนี่ยมาจองนะคะทุกคน เห็นไหมมันก็จะมี inbox ก็สามารถตอบลูกค้าได้ เวลาคุณจะโพสต์นะคะ คุณก็มาที่ปุ่มนี้ ปุ่มแรกเลย เห็นไหมเขาจะมีคำว่า สร้างแล้วก็เผยแพร่ใช่ไหม คุณก็สร้างโพสต์ เห็นไหม คุณก็ใส่รูปภาพไป นะคะ อนุญาตการเข้าถึงรูปภาพ คุณก็ โพสต์ได้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คุณก็กดเรียบร้อย เสร็จแล้วคุณก็เขียนรายละเอียดหรือ พูดคุยอะไรก็ได้เป็นประเด็นสาระสำคัญที่เกี่ยวกับเพจคุณนะ มานี้นะ อันนี้พี่นกเทสให้คุณคุณดูนะคะ เสร็จแล้วคุณก็กดถัดไป หลังบ้านนะคะ สามารถที่จะกำหนดเวลาย้อนหลังได้ ถ้าคุณต้องการโพสต์คุณไปที่เผยแพร่เลย แต่อันนี้พี่นกจะกำหนดเวลา เดี๋ยวพี่นกจะให้ระบบโพสต์ให้พี่นกวันพรุ่งนี้ พี่นกก็ไปที่กำหนดภายหลัง นะ เป็นวัน กันยาวันที่หนึ่งกันยาก็ตกลง เวลาก็เอาสักประมาณแปดโมงครึ่งนะคะทุกคน แล้วก็กดตกลง แล้วก็กำหนดเวลา โพสต์แบบกำหนดเวลา เนี่ย อาจใช้เวลาสักครู่ในการกำหนดเวลา ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แถมมี planner ให้คุณด้วยนะ คุณจะสร้าง plan สร้างอะไรได้หมดเลย อันนี้คือหลังบ้านนะคะทุกคน นะ แจ้งเตือนก็มีเยอะแยะนะคะ ใครมากดไลค์ ใครมาชมคลิปเรียว ใครมาทำอะไรเนี่ย มีหมดเลยนะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาดูหลังบ้านกันละกันนะคะ ข้อดีก็คือ ตรงนี้เขาจะควบคุมเราได้ เราก็ไปที่ข้อมูลเชิงลึก นะทุกคน ก็รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็คือการเข้าถึงเพจนะคะ ต่ำลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน นะ การเข้าชมเพจนะ นี่ เทรนแล้วก็มีเนื้อหา นะ เนื้อหา แล้วก็มีกลุ่มเป้าหมาย นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ อยากกดโปรโมทก็คุณก็โปรโมทได้ หมายความว่ายิง ad นะนะ แต่พี่นกไม่เคยทำนะ ไม่ทำ ปล่อยให้โตตามธรรมชาตินะทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ พี่นกก็จะ ปิดไปก่อน stop นะคะทุกคน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกัน ถามกันมาเยอะมาก แล้วก็รอคำตอบมาเยอะใน YouTube นะทุกคน พี่นกก็พยายามไปตอบแล้ววันนี้พี่นกจะอัดคลิปลงเลยดีกว่า ถือว่าอัปเดต สองศูนย์สองสอง ด้วยละกัน